ยืนเบิ่งควายแบบนี้คิดฮอดผู้สาวเมืองกรุงแม่นบ่
คือฮอดผู้สาวหยังสิมายืนเบิ่งควายเจ้านี่ก็ได้เนาะ
เออพอดีว่าอ้ายสิมาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเปิดใหม่นะเมื่อก่อนน่ะอ้ายไปลองมาแล้วต้อง3ถ้วยพุ่นน่ะ
แสดงว่ามันแซ่บติอ้าย
บ่มันให้น้อย
ให้หน่อย แล้วเจ้าสิไปกินเฮ็ดหยังอีก
ก็ต้องไปแล้วเนาะถึงก๋วยเตี๋ยวมันสิให้น้อย แต่ว่าผู้สาวเจ้าของร้านนี่บ่ธรรมดานะเว้ยไฟหนาบึ้มบึ้ม สนใจบ่
บ่เป็นหยังอ้ายเอาไว้เทื่อหน้าเด้อไปก่อน
เอ้า บักบอยปฏิเสธได้จั่งใดวะ กูหลงงง แนวกินมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆแท้เนาะ กินแล้วก็ยังได้ขึ้นสวรรค์อีหลีเนาะ
แม่นจ้ะ
เออ พอได้ยินว่าฮอดเรื่องสวรรค์แล้ว ข้อยมีเรื่องสงสัยอยากสิถาม
เรื่องหยังน้อ
ถ้าคนเราตายไปเนี่ย เราสิไปอยู่ไส
อ้ายบ่ฮู้ดอกว่าตายไปแล้วน่ะสิไปอยู่เทิงสวรรค์หรือว่าอยู่ในนรก แต่ที่อ้ายฮู้นะ ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่สุขสำบายแท้แน่นอน
เอ้า เป็นอิหยังอ้าย
เอ้า คันบ่สุขสำบายน่ะป่านนี้คงแห่กันกลับมาเบิดแล้วล่ะ
เนาะ
ไร้สาระอีหลี เอ้าบักบอย มากินข้าวนำกันบ่จ้ะ
บ่เป็นหยังดอกเอื้อยกินกันโลดแล้วข้อยไปก่อนเด้อ
เอ้า บักบอยมันเป็นอีหยัง คือเบิ่งทรงสีแปลกๆ
นั่นติล่ะ มันเป็นอหย่างของมันวะ
อ้าวเลยะมาแล้วติมามามา
มาแล้วจ้า เออคิม ช่วงเนี่ยข้อยรู้สึกว่าไอ้บอยอะเฮ็ดโตแปลกๆ มื้อเช้าก็พ้อกันนะ แต่ก็คือจั่งสิเขามาทัก แล้วก็เฮ็ดหน้าบึ้งเฮ็ดหน้าเครียด แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋า แล้วก็ย่างออกไปซื่อๆเลย
แม่นี่หลีเมื่อวานนี่ก็คือกันส่วนกินข้าวก็บ่กิน ปกติโอ้ย แทบสิแลนต่ำผ้าเข่า
โอ้ย อย่าว่าแต่ส่วนกินข้าวเราปฏิเสธเลย ขนาดอ้ายส่วนไปเบิ่งผู้สาวไฟหนาบึ้มบึ้มน่ะมันยังบ่ไปเลย
บักหัวล้านเผลอเป็นบ่ได้เลย
โอ้ยอย่าฟ้าวตีกันอย่าฟ้าวตีกัน เฮ้ย ข่อยว่านะ เข้าไปถามแล้วดีๆบ่ ว่าเราเป็นอีหยังแล้วก็เป็นหยังคือเป็นแบบนี้
เออดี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 ไปไปหาเฝ้าไปกันไปไป
ฝ่าเอาตัวรอดเลยมึงก็ได้
โอ้ยบ่แม่นอ้ายเป็นห่วงบักบอยมันซื่อๆเนาะเลยยาเนาะ
ปะแต่ซันเข้าไปกันเถอะ
น้ำกูก็เลยสิบ่ได้กินติ สินก็สิเฮีย โอ้บ่กินก็ได้เว้ยไปก็ไป เว้ย
บักบอยบักบอยอยู่บ่
บอย
ซุมเจ้าคือมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้ มีเรื่องหยังกันบ่นี่
เอาก็เรื่องของบอยนั่นล่ะ
เรื่องของข่อย
แมน
ทุกคนเป็นห่วงเจ้าเด้ เจ้าเป็นอีหยังคือบ่บอกพวกเฮาอย่าเก็บไว้ผู้เดียว
บ่ได้เป็นหยังเด้ข่อยบ่ได้มีอิหยังเด้
สิบ่มีอีหยังได้จังใดเฮ็ดหน้าจือลืออยู่ข้าวปากก็บ่กิน หืม
บ่มีหยังอีหลีเด้ พวกเจ้าคิดอีหยัง
บ่มีอีหยังได้จังใด เจ้าเอามือล้วงกระเป๋าเบิดมือเจ้าต้องมีอีหยังในใจแน่ๆ
บ่แม่นอย่างที่พวกเจ้าคิดอีหลี มันบ่มีอีหยังเลย
คันบ่มีอีหยังเจ้าเป็นหยังเจ้าก็บอกมาติล่ะ
ข้อย บอกก็ได้ ข้อยเป็น สังคัง
สังข้าง
สังคัง
สั่งคัง
ที่อายมากเอามือล้วงกระเป๋าก็แสดงว่า
มันคัน
มันคัน
ยามเก่า มีแห้งไหมอ่ะ
เป็นสังฆา
สูบ่เป็นสังข้างสูบ่ฮู้ดอก
น้ำกูก็บ่ได้กินย้อนว่าเป็นสังคัง
เปิดคำสิว่า
ข้อยก็นึกว่าเป็นอีหยัง
โอ๊ยไปหากินน้ำก่อน